เนาะช่วงเย็นๆเพิ่นมานั่งกันตรงนี้ เป็นร้านอาหารเนาะพี่น้องวิวสุดยอดเลยช่วงชมวิวหลักล้านเนาะแต่สิให้ได้วิวดีๆนี่ต้องประมาณ
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ
สิบแปดนาฬิกานะพี่น้องวิวกำลังดีกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
เอฟ ซี ทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เดี๋ยวบอมจุนสิพาล่องเรือเนาะพี่น้องจากท่าเรือท่าสางไปไอคอนสยามเนาะอัปเดตการท่องเที่ยวของเมืองไทยอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่แปดมกราคมเนาะพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอ่าช่วงหลังปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะว่าการท่องเที่ยวของเมืองไทยยังแน่นเหมือนเดิมหรือบ่เนาะอันนี้คือบรรยากาศช่วงบ่ายสามเนาะเรือกะว่างๆแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ายังแดดร้อนอยู่เนาะสิว่าว่างกับบ่ว่างดอกพี่น้องเบิ่งแน่พวกเต็มเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นไปขึ้นอยู่ตรงท่าเรือวัดอรุณก็เต็มเลยนี่สุดยอดพี่น้องมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทางนั้นเลย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ล่องเรือน่าจะเป็นคลิปที่สิบของการล่องเรือแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็อยากจะอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าบางจุนก็เดินจะเดินทางกลับทางนั้นอยู่แล้วเนาะจังได้เขาก็ล่องเรือกลับอยู่ไปขึ้นรถไฟฟ้าอยู่นู่นเลยเนาะไอคอนสยามนี่เนาะพี่น้องขึ้นมาบนหลังชั้นสองแล้วเนาะอันนี้เป็นเรือสามสิบบาทเนาะบามจุนซื้อตัวสามสิบบาทราคาสามสิบบาทนี่ชมวิวหลักล้านเนาะแต่สิให้ได้วิวดีๆนี่ต้องประมาณ
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ
สิบแปดนาฬิกานะพี่น้องวิวกำลังดีสิบแปดนาฬิกาอันนี้บางจุนล่องมันยังแดดอยู่เนาะพี่น้องบ่ายสามเนาะ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าเตียน เพื่อไปวัดโพธิ์
เพิ่นบอกขึ้นมาข้างบนเนาะเพิ่นอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
ได้ที่ท่าเรือ Next Pier
อยู่ชั้นแรกเพราะว่ามันมันฮ้อนแดดเนาะ
วัดอรุณ Change Pier four
เบิ่งนะพี่น้อง
ท่าเตียน Ferry for วัดโพธิ์
ข้างบนมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเห็นบ่ทางด้านนู้นก็เป็นพระบรมมหาราชวังเด้อมันย้อนแสงเนาะ ท่าเรือต่อไปก็จะเป็นท่าเรือวัดอรุณ เดี๋ยวตรงท่าเรือวัดอรุณนี่เพิ่นก็ขึ้นมาเต็มแล้วนะนะพี่น้อง ฝั่งด้านโน้นก็เป็นวัดโพเนาะ วัดโพเด้อพี่น้องตรงโน้น สามารถ อ่า มาข้ามตรงท่าเรือท่าเตียนได้เนาะ ข้ามเรือข้ามฟากมายังวัดอรุณได้เลย ราคาห้าบาท ข้ามฟากมา นี่เนาะ สามารถเดินมาตรงนี้ได้เลยนี่ ห้าบาทเอง ข้ามฟากมาชมความสวยงามของวัดอรุณเนาะ สวยงามมากพี่น้องเอ้ย นู่น ล่องเรือช่วงไหนก็ยังแบบ
วัดอรุณ วัดอรุณ
ตะลึงคือเก่าคือเดิม
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
วิวหลักล้านจริงๆพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ค่อนข้างจะแดดแน่เนาะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit.
อ๋อ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
วัดอรุณนี่เป็นวัดที่แบบนักท่องเที่ยวมา หลาย
Please mind the gap between the boat and the pier.
มาเยอะ มาก <laughs> กล่องเป็นซอๆเลย
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน และไปปากคลองตลาด ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี Change here for ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นท่าเรือราชินีเนาะ
ราชินี ราชินี
สามารถลงเรือตรง
For passengers alighting here,
นี้ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า จุดนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า
please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
สถานีสนามไซเนาะ
Please mind the gap between the boat and the pier.
เป็น รถไฟฟ้า เอ็มอาร์ ทีเนาะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินโอ้แดดเลยท่าเรือนี้เพิ่นก็เพิ่งเปิดใหม่นะพี่น้องยังน่าจะยังบ่ทันฮอดปีซ้ำเนาะเพิ่นเพิ่งจะสร้างใหม่แน่เพิ่นมาเพิ่นทนแดดบ่ได้เพิ่นก็ลงข้างล่างหมดเลยบางจุนสีทนได้ทนแดดทนฝน <laughs> ท่าเรือต่อไปกันโอ้เดี๋ยวก็จะผ่านสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะพี่น้องผ่านสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนาะฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นวัดกัลยาเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆเพิ่นมาเต็มหมดเลยนะตรงนี้เนาะช่วงเย็นๆเพิ่นมานั่งกันตรงนี้เป็นร้านอาหารเนาะพี่น้องวิวสุดยอดเลยช่วงเย็นๆพระอาทิตย์กำลังลง
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง และไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ Change here for ท่าดินแดง Ferry Alight here for สำเพ็ง and เยาวราช Chinatown.
ตอนนี้ยังบ่ทันมีคนมาถ่ายรูปเนาะพี่น้องช่วงเย็นๆนี่เพิ่นมาถ่ายรูปกันตรงนี้เต็มเลยเนาะสะพานพระพุทธยอดฟ้านี่แล้วก็สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเพิ่นมาเดินแทบบ่ได้เลยเนาะเพิ่นมาตรงนี้เนาะอันนี้สะพานพระปกเกล้าเนาะ อันนี้กับเรือสามสิบบาทคือกันนะพี่น้อง นี่เนาะ เนาะ
Next pier, Icon Siam. Change here for Icon Siam Shuttle Boat and B T S Gold Line.
เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นท่าเรือต่อไปก็จะเป็นท่าเรือไอคอนสยามเนาะว่ามันจะลงท่าเรือตรงนี้แหละพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
完了跟我说。
<laughs>
就是一千五，一千五，你一个月睡两次，这半年半年算十二次，十二次是多少？三万五，四万，四万，对不对？我宝贵儿，我一个手袋。我这是常年睡的，一天一天睡好几段，一天睡好几段。
走了，下船了。
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ถึงแล้วไอคอนสยามแป๊บเดียวนะ เบิ่งเนี่ยเพิ่นลงนี่หมดเลยเนาะพี่น้อง เต็มละเต็มเพิ่นมาลงไอคอนสยามกันหมดเลยเนาะ <laughs> ลงนี่หมดเลย ไม่เหลือสักคนเลย <laughs> เพิ่นมาเที่ยวห้างไอคอนสยามกัน
这边是一百五，四百三百
三百多，那四百块钱也行，
坐那小。
โอ้เนาะพี่น้อง เวทีเพิ่นก็รื้อออกหมดแล้วเนาะเพิ่นเริ่มเอาต้นคริสต์มาสออกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ลานน้ำพุ อ่าเนาะพี่น้องเนาะกัดสำหรับจุดในบอกจนกะสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พาล่องเรือเนาะพี่น้องชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงประมาณบ่ายสามเนาะสิบห้านาฬิกาเนาะมาถึงนี่ก็พอดีสิบห้านาฬิกาครึ่งพอดีโอ้คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนในการทำคลิปเนาะจังได้ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อก็สุดท้ายก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะก็สบายดีสวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ